ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 มันสำปะหลังราคาในประเทศหัวมันสด 25% จังหวัดนครราชสีมา 2 บาท 85 สตางค์ถึง 3 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังอยุธยา 8 บาท 60 สตางค์ถึง 8 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังชลบุรีอยู่ที่ 8 บาท 50 สตางค์ถึง 8 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัม แป้งมันคลังกทมราคาปรับลงมาอยู่ที่ 16 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาดูที่ราคาส่งออก FOB มันเส้นราคาเป็นกิโลกรัมอยู่ที่ 9 บาท 33 สตางค์ถึง 9 บาท 71 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ 250 ถึง 260 US ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันเป็นกิโลกรัม 17 บาท 18 สตางค์ถึง 18 บาท 11 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันอยู่ที่ 460 ถึง 485 US ดอลลาร์ต่อตัน หมายเหตุ FOB มันเส้นและ FOB แป้งมันทรงตัวเท่ากับวันก่อน แต่ปรับตัวลดลงในรูปแบบของเงินบาท ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า